ผมเดินมาชนเนี่ยมันบินใส่ผมเนี่ย อุ้ยใหญ่ใหญ่ ว้าว โอ้ยปุ๊เลี้ยวสองครับสามโอ้โหสามแต้มโอ้สามแต้ม ครับก็สวัสดีเด้อนะครับผมสวัสดีทีมทุกท่านนะครับผมนุ่นนวันครับ
ครับ สวัสดีครับ
นวิทย์หันษาครับผม
สวัสดีครับผม
นาซัดพาวเวอร์นะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็ออกหมายกันเนาะวันนี้ก็มาสายหน่อยนะครับผม วันนี้ก็หมายเดิมนะครับหมายพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับผมไม่สามารถแจ้งพิกัดใครได้เด้อนะครับ วันนี้ก็ มาลองดูกันครับว่าจะหมานไหมนะครับผมวันนี้ก็เอาเสื้อมาให้นะด้วยนะครับผม เสื้อนักมันมั่วเนาะ นี่อันนี้อ้าวไม่ใช่ นี่ อันนี้ของนทัศน์ครับผม
ครับผม
ครับ อันนี้ของนวิทย์
โอ้ขอบคุณครับผม
ครับ ส่วนของนวัน จะอยู่ในนี้นะ
ครับผม
4ตัวนะครับแล้วก็ของนานานะครับผม
ครับผม
ครับ ทีนี้อันนี้ก็ของนาน้อยไม่รู้ว่าจะให้ส่งหรือว่าเขาจะมารับเองนี่ผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ตัวเบลอเลยท่อน
อ่ะ อันนี้จะเป็น เสื้อนักมันมั่วชุดที่3แล้วเนาะที่ผมสั่งทำเนาะครับแล้วก็ขอบคุณทางร้าน JK เด้อนะครับผมที่ออกแบบเสื้อนักแม่นมั่วให้สวยๆนะครับผมเนาะนะครับถ้าใครสนใจอยากจะทำเสื้อของตัวเองก็เข้าไป ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับเข้าไปสอบถามแล้วก็ให้น้าเขาจัดการออกแบบให้เลยนะครับบอกเลยสวยถูกใจใช้ดีแน่นอนครับอันนี้เนี่ยนวิทย์ใส่ตัวที่นวิทย์ใส่อยู่เนี่ย2 ปีแล้วครับนี่
ว้าว
ที่อยู่นี่ ของน้าท่านอีกปีหนึ่ง
ปีนึงครับ
ของน้าวันก็ปีหนึ่งนะใช้ดีนะสีไม่ซีดซีดง่ายครับผมไปออกไม้เรา ใครจะหมานก่อนกันวันนี้ เอาโดนเฉยเฮ้ยนึกว่าไม่โดน โดนตัวใหญ่ด้วย เห็นไม่วิ่ง ชิบหายแล้ว วิ่งแล้วทีเนี้ยเข้าป่าไปแล้วเรียบร้อย มันนี่ โอ้โอ้ออก โอ้ย โอ้ผมก็นึกว่าไม่โดน มันไม่วิ่ง ดูดิมันติดอะไรไม่มา โอ้ติดป่าปื้อน้องเลย ทำไงดี ทำขึ้นมาแล้วนะครับนี่ ตัวใหญ่มากเลยครับ แต้มแรกของวันนี้ครับผม เฮ้ยปัว <laughs> บอกใจเลยขาวจั่วผม ดูมือครับใหญ่มากเลยพี่น้องครับ มันคุณ <laughs> แต้มแรกครับผมเดินลึกเข้ามาอีกมาดูผลงานของนภัสครับ นี่ เออ ของนภัสมีแต่ใหญ่เลย ไม่ใหญ่มาก เฮ้ยไม่ใหญ่มากแต่อ้วนครับมีแต่อ้วนๆเลย ตัวนี้นี่ใหญ่ ไป เดี๋ยวเราขอขึ้นแทนนภัสดีกว่า เดี๋ยวให้นภัสเอาปลาไปแช่ก่อนนะ <laughs> ไปครับ ว้าว เรียบร้อยครับ น็อก เอ้ามันโดนกี่ตัวน่ะเหมือนไม่โดนตัวเดียวครับ เหมือนไม่ได้โดนตัวเดียวนี่ครับเนี่ย โอ้ฟุกแล้วสองครับสามโอ้โหสามแต้มโอ้สามแต้ม โอ้ผมมาแล้วสามแต้มครับอืดโคตรหวานมหาปลัย สามแต้มครับอืดหนักเลยทีนี้อืดโอ้ สามแต้มครับนัดเดียว พี่น้อง โอ้โคตรหวาน โอ้เข้าจุดดีทุกตัวครับสามแต้มครับ ตัวเข้า ตัวแรกเข้าหัวจุดน็อกตัวที่สองเข้ากลางตัวที่สามเข้ากลางป้าดูมาเนียง โอ้ย สะใจครับ จัดไปครับ นัดเดียวสี่เตรียม มันหมาน น็อกทุกตัวน็อกทุกตัวเลยครับ จัดไปมันหมาน ตัวใหญ่ครับ <laughs> นี่หลุมนี่หลุมตัวใหญ่คือ <laughs> เกือบบ่ทันขาวจั๊ว นี่ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ โอ้เข้าดีเลย เดี๋ยว โอ้เข้าตาเลยเรียบร้อยครับ นี่หลุมนี่หลุมใหญ่มากครับตัวนี้เข้าดีด้วย โอ้โหดูแผลครับ โอ้โหปืนสูตรมันแม่นอย่างนี้เลยเอ้ย แสบมือแสบมือ โอ้โหยางแปซิฟิกครับผม ยางแปซิฟิกนะโด่งไส้กัดโอ้ไก่ด้วยหนึ่งครับ ดูก่อนดูแผลก่อนครับ เห็นแผลไหมครับสุดยอดไหมใหญ่มากครับตัวนี้ สุดๆอะ แต้มที่5มั้ง5แต้มนะครับผมไปเรื่อยๆยิง3นัดได้5แต้มครับ <laughs> ขี้โกงไหมเนี่ยจัดไปครับผมมัน เรียบร้อยไปแล้ววิ่งไปแล้ว เอ้ยตัวนี้ไม่หนีด้วยนะ ยิงโดนเพื่อนเลยตัวนี้ไม่หนีด้วย เรียบร้อยแต้มนี้ครับสวยเข้าสวยทุกตัว อ้าวอ๋อนึกว่า2แต้มที่ไหนได้ไปเอากางเกงในเข้ามาเนี่ยโอ้อ๋อถุงขยะโอเคครับโอ้เข้าสวยแก้มโอ้มันหวาน เข้าแก้มเลยครับ มา2ตัวเมื่อกี้ เลยดูแผลเลยครับอุ้ยภาพไม่น่าดูครับเลยครับเข้าแก้มด้วยครับผมอ้วนมากตัวนี้ จัดไปดูผมเดินมาชนเนี่ยมันบินใส่ผมเนี่ย หลังใหญ่ด้วย ช่วยอีกแรงหนึ่งอุ้ย อุ้ยน้ำหวานสวย เดี๋ยว เป็นไฟแช็กหน้าวัน
อย่าให้มันร่วงเด้
แค่นี้ เอาแค่นี้ก็พอแล้ว น้ำหวานพอได้โอ้
โอ้ยพอได้เลยนี่
ใหญ่อยู่
เยอะนี่โอ้ยมีดนั่นเลย ไม่ตัดไงเหรอ
อ๋อมันหักนี่ได้หรือมันหักได้นี่นะ
โอ้ลัง
นี่ โอ้ยน้ำหวาน
เว้ย
อุ้ยใหญ่ใหญ่
นี่ของเท่
อุ้ยน้ำหวานมีน้ำหวานด้วยนะ โอ้ยวันนี้ยังไม่พลาดเลยครับโดนทุกเม็ด โดนทุกเม็ด <laughs> ไม่มีพลาด ยังโหดวะเนี่ย วันนี้ยังโหดอ่ะ ไม่พลาดสักเม็ด <laughs> โหดมาก โอ้โห ไม่พลาดเลยครับวันนี้ยังไม่พลาดเลยนะครับ ปืนศูนย์นี่มันโหดจริงๆกลางตัวเป๊ะ เนี่ยสวยก็จะสวยเลยแหละ ปืนศูนย์นี่โหดมากจริงผาช่างต้องครับผม ลูกดอกนารัตคนหลังเขา ยางแปซิฟิกหน้าโด่งซ้ายกัด จะจวดครับหมานโหดแห้งครับ สรุปผลงาน วันนี้นะครับผมออกมากันสี่ท่านเนาะนุ่นนวันพันธชาครับ
สวัสดีครับ
นะครับผม
สองแต้ม
นวิทย์วินันสาครับ
สวัสดีครับ
นาทัศน์พาวเวอร์นะครับ
สวัสดีครับ
สำหรับผลงานวันนี้ก็ ดูของนวิทย์ก่อนครับนี่ของนวิทย์1 2 3 4 5 6 6แต้มนะครับก็ใหญ่ๆบิ๊กๆเลย3เนาะ แล้วก็รุ่นสวยๆ3นะครับ ของนทัศน์2 4 6 6แต้มนะครับยิงเอา5เนาะอีก
ครับผม
อันนึงก็เอา
ดอกปฏิปลา
เบ็ดไปตีหัวมัน <laughs> นะครับเป็น6แต้มนะครับผมเสมอกันกับนวิทย์ ไม่ ของนวัน ยังครองแชมป์เหมือนเดิมนะครับ ท้ายที่เลยนะครับผม <laughs> ของแชมป์อยู่ท้ายตลอดนะครับนวันนะนวัน2แต้มแต่ว่าของนวันก็มีแต่สวยๆนะ <laughs> ของนวันมีแต่สวยๆครับเนาะนะครับเกือบโลอยู่แต่ละตัวน่าจะมี 6-7 ขีดอยู่ นะครับนี่ของผมครับผม1 2 3 4 5 6 7นะครับสวยๆเลยใหญ่ๆเลยก็มี2แต้มนะครับนอกนั้นก็มีแต่สวยๆเนาะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะออกมาก็9 โมงกันแล้วเนาะ10 โมงวันนี้ก็เกือบบ่ายโมงแล้วจะ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับนี่ดู ทีมงานผมหมดแรงกันหมดแล้ว
สวัสดีครับผมสวัสดีคร
นู่น
สวัสดีครับ
ับ
หมดแรงหมดแล้วครับไปผมกลับบ้าน ไว้แค่นี้พอนาทัศน์ก็มีธุระพอดีไปครับผม
ไปครับวันนี้บ่ายโมงแล้ว
เฮ้ยหยดใส่หัวด้วยเนี่ย
<laughs> นี่ ลืมลังมิมครับนี่
มาราดน้ำผึ้งซะแล้ว
<laughs> เอา
ตรงนี้
กินเลยกินเลยกินเลย
เดี๋ยวมันจะไปต่อยโอ้โหท่อนบานเลยเฮ้ยจิ้วเลย กินเลย เอาผมกินไม่เป็นครับแบบเนี้ยเอามันกินหัวน้ำมาเป็นมันมีแต่เราแหละแล้วก็เอา แค่เลยครับเอาแค่เลยเลยโจ้เลยโจ้เลยโจ้เลย มันไม่มีใครกินเราแน่นอนกินเหล้าค่ะ
<laughs> นอนอยู่แบบนี้ โอกาสพลาดน้อย ปืนศูนย์นี่มันสุดยอดจริงๆเลย <laughs> กลางตัวเลย เป๊ะ นี่หลุมก็แดงแป๊ดเลยนี่ มันจะโดนนี่นั่น โดนนี่นั่น หินหลุมก็แดงแป๊ดเลยเฮ้ยจอดรถพอดี นั่นไงโดนโอ้ใหญ่ด้วยโอ้โหบักใจเลย ป้า บักใจเลยครับ จอดรถพอดี คือเป็นโลมั้งเนอะโอ้หนักตึงเลย โดนสวยด้วย เป็นไงล่ะครับหัวแดงเป็ดๆหัวแดงเป็ดบักใจ โอ้ยจอดปุ๊บเจอปั๊บ อ๋อใจด้วย โอ้คางเป๊ะเลย ต้องเย่ ต้องอย่างนี้ เอ้ย ต้องอย่างนี้ อ๋อตัว อ๋อพี่น้องครับตัวนี้ไหม โคตรใจอ่ะ เอ้ยแดงเป็ดเลย โคตรใจครับ อุ้ยกลางเป๊ะเลย โคตรใจเลยครับจอดรถปุ๊บเจอปั๊บเลย อุ้ยหมานโคตรแรง สุดยอด ดู งานก็จะประมาณนี้นะครับมาถึงบ้านแล้วเด้อพี่น้อง อันนี้คือกลับถึงบ้านเหลือประมาณนี้นะครับผม ผลงานในเจ้านิลพัฒน์โหดมากครับ ยิงโอ้โหไม่พลาดเลยครับวันนี้แม่นมากยอมรับเลยว่าวันนี้แม่นมากครับผม เนี่ยโหดๆเลยครับผม ที่จริงแล้ว ผมได้ ปลาช่อนอีก2ตัวเนาะนะครับ แล้วก็ ปลานิล เพิ่มอีกตัวหนึ่งเนาะนะครับผมปลานิลเนี่ยจะ8แต้มเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ทีนี้ผมเจอ FC ข้างทางเนาะผมก็เลยแบ่งปลานิลให้ตัวหนึ่งแล้วก็ปลาช่อนอีก2ตัวนะครับผม สรุปผลงานก็ประมาณนี้ครับวันนี้ โอ้โหเลยครับใหญ่มาก อ้วนๆเลยสดๆเลย ก็ประมาณนี้เด้อนะครับผมสำหรับผลงานวันนี้เนาะนะครับผม ออกไปก็สายแล้วนะ <laughs> ออกไป9 โมงนะครับผม ถึงหมายก็9 โมงเนาะยิงก็ได้ยิงถึงประมาณ เกือบบ่ายโมงเนาะเที่ยงครึ่งนะครับทีนี้นะทัศน์ติดธุระเนาะต้องออกจากหมายมาแล้วก็นะทัศน์ก็จะไปธุระพวกผมก็แยกย้ายกันเด้อทีนี้นวิทย์กับนวันก็ย้อน เลาะดูทางกลับบ้านเหมือนกันนะครับผมก็เลาะดูทางกลับบ้านมาเหมือนกันเนาะตอนเลาะดูทางกลับบ้านเนี่ยผมได้ปลานิลเพิ่มอีกตัวหนึ่งเด้อไซส์ใหญ่เลยครับนู่น นะครับผม เป็นโลบวกเลยแหละนะครับแล้วก็ปลาช่อนนะครับอีกตัวหนึ่งทีนี้ผมเจอ FC ข้างทางเนาะน้าอะไรผมไม่รู้จำไม่ได้นะครับผม นะครับทีนี้ผมก็เลยแบ่งปลาช่อนให้2ตัวนะครับแล้วก็ปลานิลตัวหนึ่งเนาะนะครับแล้วก็ให้สติกเกอร์อยู่กินอินดี้ไปนะครับผมเนาะนะครับ ต่อไปนะครับคลิปของผมก็ช่วงท้ายๆคลิปผมก็จะตอบคอมเมนต์ผ่านคลิป นะครับผมเนาะนะครับ ตอบคอมเมนต์น้าๆผ่านคลิปนะครับก็คอมเมนต์ไหนที่มีน้าๆถามมาเยอะผมก็จะเอามาถามตอบในคลิป ตอนท้ายหรือต้นคลิปหรือท้ายคลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มี2คอมเมนต์นะครับที่เข้ามา คอมเมนต์ บ่อยมากนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยได้บอกแบบผ่านคลิปสักเท่าไหร่นะครับผมทีนี้เอาเป็นคอมเมนต์แรกนะครับผมว่า ปืนหรือผาที่น้าใช้เนี่ย รีวิวให้ชมหน่อยนะครับอันนี้น้าเป็น ล่าสุดก็จะเป็นน้าท่านนี้เนาะนะครับที่คอมเมนต์มาเนาะคอมเมนต์มาเยอะมากนะครับผมทีนี้ ก็จะมาตอบคำถามตอบคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมสำหรับผาที่ผมใช้เนาะนะครับจะเป็น ท้ายไม้พยุงเนาะไม้พยุง7สีนะครับผมแล้วก็เป็นรางชิงชันย้อมนะครับผม ชัก70นะครับชัก70ทิ้งปลาย55ทิ้งปลาย50นะครับผม ปีก55นะครับกัดลายเนาะ ปีกแต่งเนาะ ยางที่ผมใช้ ถ้าเป็น ไอ้เจ้ามังกรดำผมจะตัด20เนาะแต่ถ้าไอ้จะเป็น ไอ้เจ้านิลพัฒน์เนี่ยผมจะตัดประมาณ15-16นะครับนี่ตัดยาง15-16เป็นยางขนาด14รู3ยางแปซิฟิกเด้อพี่น้องนี่ครับ ยางแปซิฟิกของน้าโด่งสายกัดนะครับผมเนาะลูกดอกที่ผมใช้ก็เป็นลูกดอกของนารัตคนหลังเขาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม เชือกนะครับเชือกที่ผมใช้นี่ผมจะเอาไปด้วยกัน4กระบอกนะครับ กระบอก standard เลยผมก็จะใช้100ปอนด์นะครับผม คือยิงปลาทั่วไปผมจะใช้100ปอนด์นะครับ แต่ถ้ายิงในระยะไกลผมจะใช้80ปอนด์ แล้วก็ค่อยๆเลี้ยงปลาเอาเลี้ยงปลาหมายความว่าไม่ดึงสู้นะครับถ้าเจอตัวใหญ่เนาะนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเข้าพุ่มเข้ากอไผ่หรือว่ายิงระยะใกล้ยิงปลาใหญ่นะครับผมจะใช้150ปอนด์ถึง200ปอนด์เนาะ แล้วก็ไอ้200ปอนด์นี้ก็จะเอาไว้ซ้ำนะครับถ้าเกิดว่าลากปลามาใกล้ๆ พอเราใช้สาย80ปอนด์ยิงโดนปลาและลากปลาไม่ใกล้เรากลัวขาดอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปดึงครับ เอากระบอก200ปอนด์มาใส่แล้วก็ยิงแล้วค่อยเอาชัวร์ๆแล้วก็ค่อยดึงปลามาเนาะนะครับมีไว้4กระบอกจะดีที่สุดครับ80ปอนด์100ปอนด์2กระบอกแล้วก็200ปอนด์1กระบอกจะดีมากครับเนาะ จบไปเนาะสำหรับ คอมเมนต์ที่นานาถามมาว่าให้รีวิวให้ดูหน่อยนะครับ สำหรับปืนเป็นปืนผาของช่างต้องเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อาจจะมีขี้ตมเนี่ยเด้อพี่น้องไว้ที่ออกไม้มากนะครับผม สวยมากนะครับผมเป็นผาช่างต้องเนาะถ้าใครสนใจก็ลองทักเข้าไปถามน้าดูครับว่าสเปคนี้ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับผมเนาะนะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับผานะครับผม แล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับผมอันนี้เป็นคอมเมนต์ของน้าท่านนี้นะครับผม ตามนี้เลยนะครับผมก็คือถามมาว่า หลายท่านเลยเนาะถามมานะครับ ว่ากระบอกนะครับผม กระบอกที่ผมเอาไว้ใส่ปืนใส่ผาเนาะนั่นนะครับผม ขนาดเท่าไหร่ นะครับท่อขนาดเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ยาวเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูเด้อนะครับเนี่ยตลับเมตรผมวัดไว้ให้ดูเนาะ ตามนี้เลยนะครับผม ท่อขนาดแล้วก็ความยาวที่ผมตัดเนาะ นะครับเวลาใส่ผาก็จะประมาณนี้เด้อพี่น้องนะครับ เดี๋ยวออกก่อน ใส่ได้หลายอย่างครับขวดนมขวดน้ำ ใส่เข้าไป ได้หลายอย่าง ถ้าใส่ผาก็จะประมาณนี้ครับผมนี่ ปุ๊บ มันจะอยู่ประมาณนี้ครับ ร่วงครับ แล้วก็หาอะไรนิ่มๆมาลองตรงนี้หน่อยไม่ให้มันกระแทกเนาะ เนี่ยตรงเนี้ยแต่ของผมจะเอา ผ้าพันผ้าด้ามเนาะผ้าด้ามอีสานเฮาเอิ้นผ้าด้ามนะครับผมจะเอามารองไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็พันแล้วก็ค่อยใช้ค่อยยัดเนาะประมาณนี้นะครับผม แต่ถ้าเรา กลัวว่ามันเข้าไม่ได้แล้วเราก็ใช้ไฟลงตรงนี้แล้วก็บีบให้มันแบนๆหน่อยก็ได้ครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับผม นี่ นะครับ โอเคนะครับผมสำหรับ ตอบคอมเมนต์นะครับผมก็จะประมาณนี้เด้อนะครับผมสำหรับนานาท่านไหนมี ข้อคำถามอะไรอยากจะถามนะครับเข้ามาตอบเข้ามาคอมเมนต์ได้ไว้ทิ้งไว้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะยกมาตอบในคลิปให้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาคอมเมนต์เด้อพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจครับผมฝากกดติดตามผลงานด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมฝากกดติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ มันๆครับผม นาวิทย์กันนาวันจะเป็น